สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมอยู่กับชัยวันนะครับวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้มาดูการแห่ต้นเทียนพรรษานะครับ อลังการงานสร้างจริงๆนะครับผม ตอนนี้นะครับต้น ขบวนนะครับในการแห่ ต้นเทียนพรรษานะครับก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว ตั้งขบวนอยู่นะครับผม ตอนนี้ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับผมกำลังเดินทางเข้ามานะครับผม กำลังเดินทางเข้ามา ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ต่างคนก็ต่างถ่ายรูปนะครับเพื่อบันทึก ไว้เป็น ที่ระลึกนะครับในไหนก็มาเที่ยวงานอุบลราชธานีนะครับผม นี่ตอนนี้โอ้โห หลงทางนะครับผม เออนี่ ให้ดูยาวๆเลยนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่นะครับผม กำลังตั้งขบวนอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็น วัดอุโมงค์นะครับผมนี่ ก็เก็บบรรยากาศบางช่วงนะครับให้ท่าน ได้รับชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับผม เป็นวัด การาม วัด